เราต้องแยกให้ออกนะคะว่าอะไรคือความเชื่อทางศาสนา การปฏิบัติเพื่อนำไปสู่มรรคผลนิพพาน อะไรคือวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตของชาวบ้าน เราอย่าเอาความเชื่อทางศาสนา ทางมรรคผลนิพพานไปโจมตีความเชื่อในวัฒนธรรมประเพณีของชาวบ้าน เพราะสิ่งนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยทำ พระองค์ทรงแยกในการสั่งสอนพระอริยบุคคลขั้นต้นให้ไปสู่พระอริยบุคคลขั้นสูง สั่งสอนผู้ที่มีวาสนาเป็นพระอริยบุคคลให้ได้บรรลุมรรคผล และสั่งสอนชาวบ้านให้ดำเนินชีวิตตามวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ไม่ใช่ดำเนินชีวิตตามวัฒนธรรมประเพณีที่เลวร้าย ดังนั้นวัฒนธรรมประเพณีใดเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ไม่ได้เบียดเบียนชีวิตของใครนะคะ ก็อย่าเอาความเชื่อของเราไปโจมตีหรือไปลบหลู่ความเชื่อของคนอื่น